สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับกระเจี๊ยบเขียวกันนะคะ โดยมีชื่อวิทยาศาสตร์คือ Abelmoschus esculentus Moency ค่ะ ซึ่งกระเจี๊ยบเขียวนะคะ สามารถนำไปใช้รักษาโรคเกี่ยวกับกระเพาะอาหารได้ค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับโรคกระเพาะอาหารกันก่อนค่ะ โดยโรคกระเพาะอาหารชนิดที่ไม่ได้เกิดจากแผล เป็นโรคที่ไม่ได้ร้ายแรง แต่ทำให้เกิดความทรมาน รบกวนการใช้ชีวิต เพราะมีอาการปวดท้องเป็นๆหายๆ เช่นปวดท้องอยู่ถึง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ จากนั้นอาการปวดจะหายไปเป็นเดือน แล้วก็กลับมาเป็นซ้ำอีกครั้งได้ค่ะ โดยกระเพาะอาหารนะคะ เป็นอวัยวะสำคัญ จะทำหน้าที่ย่อยอาหาร โดยมีการผลิตน้ำย่อย ซึ่งเป็นกรดในการย่อยอาหาร และในส่วนของกระเพาะอาหารนะคะ จะมีกลไกในการป้องกัน คือมีการสร้างเมือกขึ้นมาเคลือบผิวของกระเพาะอาหาร จึงทำให้ไม่โดนน้ำย่อยที่ผลิตออกมากัดกระเพาะอาหารได้ค่ะ โดยสาเหตุของการเกิดโรคนะคะ จะมีหลายสาเหตุค่ะ เช่นอาจเป็นผลมาจากการติดเชื้อแบคทีเรีย ที่ทำให้กลไกการป้องกันตัวเองของกระเพาะอาหารเสียไป โดยเชื้อนี้นะคะจะมีชื่อว่า Helicobacter pylori ค่ะ เป็นเชื้อที่อาศัยอยู่บนเยื่อบุที่กระเพาะอาหาร โดยจะเพิ่มความเสี่ยงของการอักเสบเรื้อรัง แผลในกระเพาะอาหาร และถึงขั้นเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารได้ นอกจากนี้นะคะ พฤติกรรมของเราเช่น การดื่มเหล้า ชา กาแฟ การสูบบุหรี่ รวมถึงความเครียด การอดอาหาร หรือทานอาหารไม่เป็นเวลา จะส่งผลทำให้กลไกการทำงานของกระเพาะอาหารเสียไป กระตุ้นให้หลั่งกรดเยอะขึ้น เมื่อมีการ หลั่งกรดเยอะขึ้นนะคะ จะทำให้เกิดการอักเสบในกระเพาะอาหารได้ ต่อมาจะเป็นในส่วนของอาการของโรคนะคะ ก็จะมีอาการปวด จุกแน่น แสบ รู้สึกตื้อ อิ่มเร็ว ซึ่งอาการจะเกิดใต้ลิ้นปี่ หรือช่องท้องส่วนบนเหนือสะดือค่ะ เป็นอาการที่พบบ่อยที่สุด มักจะเป็นในเวลาท้องว่าง เวลาอิ่ม หรือเวลาหิว โดยอาการจะเป็นบางช่วงเวลาค่ะ ซึ่งอาการปวดนะคะ มักเป็นเป็นหายหาย โดยมีช่วงที่เว้นไม่มีอาการค่อนข้างนาน เช่นปวดอยู่ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ และถึงแม้อาการจะหายไปหลายเดือนก็มีโอกาสกลับมาปวดอีกได้ค่ะ และในผู้ป่วยบางรายนะคะ มีอาการปวดแน่นท้องในเวลากลางดึก หลังจากที่หลับไปแล้วได้ค่ะ
กระเจี๊ยบเขียวนะคะจะมีอีกชื่อหนึ่งว่า Lady Finger และโอก้าค่ะ ในภาคกลางนะคะจะเรียกกระเจี๊ยบเขียวว่ากระเจี๊ยบ มะเขือถวาย มะเขือมอนค่ะ ส่วนในภาคเหนือนะคะจะเรียกมะเขือพม่า มะเขือมื่น มะเขือละโวค่ะ และกระเจี๊ยบเขียวนะคะจะอยู่ในวงมาวาซี่ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นลักษณะทางพฤกษศาสตร์ค่ะ กระเจี๊ยบเขียวนะคะจัดเป็นไม้ล้มลุกอายุปีเดียว สูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ลำต้นและกิ่งนะคะมีขนแข็งยาวสีขาว เปลือกต้นบางและเหนียวค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของใบ จะเป็นใบเดี่ยว รูปไข่เกือบกลม กว้าง สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร ใบหยักเว้า สามถึงเจ็ด หยัก ปลายใบและโคนใบมน ขอบใบจะเป็นฟันเลื่อย แผ่นใบสีเขียว มีขน ก้านใบยาว สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของดอกค่ะ จะเป็นดอกเดี่ยวตามซอกใบ มีริ้วประดับเป็นเส้นสีเขียว แปดถึงสิบ เส้นค่ะ ดอกสีเหลืองโคนด้านในเป็นสีม่วง กลีบเลี้ยงเชื่อมติดกัน มีปลายแยกห้าหยักค่ะ ดอกแก่จะแยกออกจากกันด้านเดียวเป็นกาบยาว หนึ่งจุดห้าถึงสาม เซนติเมตร กลีบดอกมีห้ากลีบ เกสรเพศผู้จำนวนมาก ก้านชูอับเรณูติดกันเป็นหลอดหุ้มเกสรเพศเมียไว้ค่ะ และในส่วนของผลนะคะ จะเป็นผลรูปทรงกระบอกปลายแหลม มีสันตามยาวห้าสัน ผิวมีขนปกคลุม เมล็ดกลม ผิวเรียบค่ะ ต่อมานะคะ เป็นส่วนที่ใช้ในการรักษาโรคตามการแพทย์แผนดั้งเดิมค่ะ สำหรับคนไทยนะคะ มีการบริโภคกระเจี๊ยบเขียวมานานแล้ว เพราะเป็นผักพื้นบ้านที่ปลูกได้ง่าย และปลูกได้ตลอดทั้งปี และมีราคาไม่สูงค่ะ ผู้บริโภคนะคะ นิยมใช้ฝักอ่อนเป็นอาหาร คือขนาดฝักยาว สี่ถึงเก้า เซนติเมตรค่ะ เป็นส่วนที่มีคุณภาพดี อ่อน และไม่มีเส้นใยค่ะ ซึ่งกระเจี๊ยบเขียวนะคะ นับเป็นผักที่มีคุณค่าทางอาหาร โดยเฉพาะวิตามินซีและแคลเซียมสูงค่ะ เมื่อเทียบกับผักชนิดอื่น นอกจากนี้นะคะ ยังประกอบไปด้วยสารจำพวกกัมและเพคตินในปริมาณที่สูงค่ะ ทำให้อาหารที่ประกอบจากฝักกระเจี๊ยบเขียวนะคะ มีลักษณะเป็นเมือก ซึ่งช่วยป้องกันอาการหลอดเลือดตีบ สามารถรักษาโรคความดันโลหิต บำรุงสมอง ลดอาการโรคกระเพาะอาหาร และยังมีสารขับพยาธิตัวจี๊ดได้อีกด้วยค่ะ ต่อมานะคะ เป็นตำราแพทย์แผนโบราณของไทยค่ะ เมล็ดกระเจี๊ยบเขียวนะคะ จัดเป็นแหล่งที่ให้น้ำมันไม่น้อยกว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และยังมีศักยภาพที่จะนำมาใช้เป็นแหล่งให้โปรตีน โดยมีปริมาณโปรตีนนะคะ ไม่น้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในส่วนของตำราแพทย์แผนโบราณของจีนนะคะ มีการนำรากเมล็ดและดอกกระเจี๊ยบมาใช้เป็นยาขับปัสสาวะค่ะ ส่วนในประเทศอินเดียค่ะ จะนำฝักมาต้มกับน้ำดื่ม เพื่อช่วยขับปัสสาวะเมื่อมีอาการทางกระเพาะปัสสาวะและทางเดินปัสสาวะอักเสบค่ะ นอกจากนี้นะคะ ชาวอินเดียยังทานฝักกระเจี๊ยบเพื่อรักษาโรคหนองใน และนำรากต้นกระเจี๊ยบนะคะ มาต้มกับน้ำเพื่อใช้รักษาโรคซิฟิลิสอีกด้วยค่ะ ต่อมานะคะเป็นองค์ประกอบทางเคมีค่ะ ในกระเจี๊ยบเขียวนะคะ พบสารแพคติน มิวซิเลจและแลคตินค่ะ ซึ่งมิวซิเลจของผลกระเจี๊ยบเขียวนะคะ จะประกอบไปด้วยสารฟลาโวนอยด์ ดีกาแลคโตส อะแรมโนส และดีกาแลคโตโรนิกแอซิดค่ะ ส่วนเมล็ดนะคะ มีน้ำมันหอมระเหยได้แก่ อัลฟาเทอร์พินิลแลคเตต ซิทอล และสารอื่นๆค่ะ เช่น เบต้าซิโทสเตอรอลค่ะ และมีสารฟลาโวนอยด์นะคะ ที่พบในผลของกระเจี๊ยบเขียวได้แก่ ควอซิติน อีพิกาโลคาทิชิน คาทิชิน อีพิคาทิชิน ลูติน โพไซยานิดิน บี หนึ่ง และ บี สอง ค่ะ ซึ่งมีคุณสมบัตินะคะ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ นอกจากนี้นะคะ ยังพบสารสำคัญอีกหลายชนิดค่ะ เช่น โทโคฟีรอล เบต้าแคโรทีน ไลโคปีน และสารจากเมล็ดที่มีความเป็นพิษที่ชื่อกอสซิพอลค่ะ
ต่อมาเป็นการศึกษาทางเภสัชวิทยาค่ะ ในการศึกษาเกี่ยวกับฤทธิ์ในการป้องกันการเกิดแผลในกระเพาะอาหาร มีการศึกษาในหนูแรทโดยการป้อนสารสกัดแอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผลกระเจี๊ยบเขียว ห้าร้อย สองร้อยห้าสิบ และ หนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อกิโลของน้ำหนักตัว เปรียบเทียบกับยารักษาโรคกระเพาะอาหาร ฟาโมทิดีน ยี่สิบ มิลลิกรัมต่อกิโล และเคอร์ซิติน เจ็ดสิบห้า มิลลิกรัมต่อกิโล จากนั้นอีก หกสิบ นาทีป้อน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอทานอล เพื่อกระตุ้นให้เกิดแผลในกระเพาะอาหาร พบว่าสารสกัดเอทานอล เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผลกระเจี๊ยบเขียวขนาด ห้าร้อย สองร้อยห้าสิบ และ หนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อกิโล ยาฟาโมทิดีน ยี่สิบ มิลลิกรัมต่อกิโล และเคอร์ซิติน เจ็ดสิบห้า มิลลิกรัมต่อกิโล สามารถต้านการเกิดแผลในกระเพาะอาหารได้ แปดสิบเอ็ดจุดศูนย์ หกสิบเจ็ดจุดห้า หกสิบเจ็ดจุดศูนย์ เจ็ดสิบหกจุดสาม และ เจ็ดสิบสองจุดสี่ ตามลำดับ ส่วนอีกการศึกษาหนึ่งใช้เลคตินจากผลกระเจี๊ยบเขียวขนาด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง หนึ่ง และ สิบ มิลลิกรัมต่อกิโลของน้ำหนักตัว ฉีดเข้าทางเส้นเลือดดำของหนูเมาส์ที่เหนี่ยวนำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารด้วยการป้อน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอทานอล และเปรียบเทียบกับยาแผนปัจจุบันที่ใช้รักษาแผลในกระเพาะอาหาร พบว่าสารสกัดเลคตินจากผลกระเจี๊ยบเขียวขนาด หนึ่ง มิลลิกรัมต่อกิโล สามารถป้องกันการถูกทำลายของเนื้อเยื่อในกระเพาะอาหารได้ ส่วนในการศึกษาเกี่ยวกับฤทธิ์ในการลดไขมัน ได้ทำการศึกษาในหนูเมาส์โดยแบ่งออกเป็นกลุ่มที่มีการกินอาหารที่มีไขมันสูง โดยกลุ่มที่กินอาหารที่มีไขมันสูงจะเสริมด้วยผลกระเจี๊ยบเขียว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ สองเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา แปด สัปดาห์ พบว่าหนูที่ได้รับอาหารเสริมด้วยกระเจี๊ยบเขียว จะมีระดับคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ในตับและในเลือดลดลง และเพิ่มการขับกรดน้ำดีออกทางอุจจาระ เมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้รับกระเจี๊ยบเขียว โดยกลไกในการออกฤทธิ์คือ เพิ่มการแสดงออกของเอนไซม์คอเลสเตอรอล เจ็ด ไฮดรอกซิเลส ซึ่งเกี่ยวกับการควบคุมการเปลี่ยนคอเลสเตอรอลในตับให้เป็นน้ำดี และควบคุมการแสดงออกของยีนที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการการสร้างไขมัน นอกจากนี้ยังพบว่าผงกระเจี๊ยบเขียว สารโพลีแซคคาไรด์ และส่วนสกัดที่แยกได้จากโพลีแซคคาไรด์ของกระเจี๊ยบเขียว มีฤทธิ์จับกับกรดน้ำดีได้ดี เมื่อทดลองในหลอดทดลองค่ะ
ส่วนในการศึกษาเกี่ยวกับฤทธิ์ต้านการอักเสบนะคะ ได้มีการศึกษาโดยให้สารสกัดแลคติน จากเมล็ดกระเจี๊ยบเขียวกับหนูเมาส์ขนาด ศูนย์จุดหนึ่ง หนึ่ง และ สิบ มิลลิกรัม per กิโลของน้ำหนักตัวค่ะ ฉีดทางเส้นเลือดดำโดยทำ abdominal lighting test ด้วย acetic acid พบว่าสารสกัดแลคตินจาก เมล็ดกระเจี๊ยบเขียวนะคะ สามารถยับยั้งอาการอักเสบได้ ห้าสิบสอง ห้าสิบเจ็ด และ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับค่ะ เช่นเดียวกับสารสกัดแอลกอฮอล์ของผลกระเจี๊ยบเขียวขนาด ห้าร้อย มิลลิกรัม per กิโลนะคะ สามารถต้านการเกิดแผลในกระเพาะอาหาร และต้านการอักเสบในหนูเมาส์ได้อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติค่ะ โดยดูจากคะแนนที่ทำให้เกิดอาการบวม อักเสบลดลงอย่างชัดเจนค่ะ และในการศึกษาเกี่ยวกับฤทธิ์การยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย Helicobacter pylori นะคะ มีรายงานการศึกษาพบว่าสารประกอบไกลโคไซเลตซึ่งประกอบไปด้วยโพลีแซคคาไรด์และไกลโคโปรตีนในกระเจี๊ยบเขียว มีฤทธิ์ยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย Helicobacter pylori ในการยึดเกาะเยื่อบุผิวของกระเพาะอาหาร ซึ่งแบคทีเรียชนิดนี้นะคะ เป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดแผลในกระเพาะอาหาร แต่สารไกลโคไซเลตจะมีฤทธิ์ลดลงเมื่อถูกกับความร้อนค่ะ ส่วนสารสกัดน้ำของผล และเมล็ดกระเจี๊ยบเขียวนะคะ ที่ความเข้มข้น หนึ่ง มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร สามารถต้านการยึดเกาะเยื่อบุผิวในกระเพาะอาหารของเชื้อแบคทีเรียเฮลิโคแบคเตอร์ไพโลไรของคนได้ หกสิบเจ็ด และ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับค่ะ ในการศึกษาทางคลินิกส่วนใหญ่ยังอยู่ในระดับการศึกษาในสัตว์ทดลองค่ะ
ต่อมาเป็นการศึกษาทางพิษวิทยาของกระเจี๊ยบเขียวค่ะ ได้มีการศึกษาความเป็นพิษเฉียบพลันของเมล็ดกระเจี๊ยบเขียว ระบุว่าเมื่อป้อนสารสกัดน้ำหรือเมทานอลของเมล็ดกระเจี๊ยบเขียวให้กับหนูเมาส์สูงสุดถึง สองพัน มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมของน้ำหนักตัว พบว่าไม่เกิดพิษใดๆ และไม่มีหนูตายภายใน สิบสี่ วันที่สังเกตอาการค่ะ ส่วนสารสกัดแอลกอฮอล์ของผลกระเจี๊ยบเขียว เมื่อป้อนให้กับหนูแรดขนาด ห้าพัน มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมของน้ำหนักตัว ก็พบว่าไม่เกิดพิษใดๆต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย ซึ่งแสดงให้เห็นว่าผลกระเจี๊ยบเขียวอะค่ะ ค่อนข้างมีความปลอดภัยสูงในการนำมารับประทานค่ะ ส่วนผลิตภัณฑ์ที่พบในท้องตลาดนะคะ สารกระเจี๊ยบเขียวในรูปแบบของแคปซูล ขนาด สามร้อย มิลลิกรัมต่อ หนึ่ง แคปซูล วิธีการใช้ค่ะก็คือรับประทานก่อนหรือหลังอาหารเช้าและเย็นครั้งละ หนึ่ง เม็ดค่ะ และต่อมานะคะจะเป็นผงกระเจี๊ยบเขียวค่ะ ขนาด หนึ่งร้อย มิลลิกรัม วิธีการใช้ก็คือ ผงกระเจี๊ยบเขียว หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ผสมกับน้ำอุ่นหรือน้ำผลไม้อื่นๆ หรืออาหารอ่อนๆค่ะ รับประทานหลังอาหาร สองถึงสาม ครั้งต่อวันค่ะ
ต่อมานะคะเป็นข้อห้ามใช้ข้อควรระวังอาการไม่พึงประสงค์และอัตกิริยากับยาค่ะ กระเจี๊ยบเขียวนะคะ มีสารออกซาเลตทำให้ดูดซึมแคลเซียมได้ไม่ดี ทำให้เป็นนิ่วในไตได้ค่ะ ผู้ป่วยเบาหวานที่รับประทานยาเมทฟอร์มินนะคะ ซึ่งเป็นยาควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ต้องระมัดระวังไม่กินกระเจี๊ยบเขียวมากเกินไปจากคำแนะนำในแต่ละวันค่ะ เพราะใยอาหารของกระเจี๊ยบเขียวนะคะ จะไปยับยั้งการทำงานของยานี้ได้ค่ะ การรับประทานฝักกระเจี๊ยบเขียวแบบสดๆนะคะ ควรล้างและขัดขนของกระเจี๊ยบเขียวให้เกลี้ยง เพราะอาจทำให้เกิดการระคายคอได้ค่ะ การรับประทานกระเจี๊ยบเขียวควรรับประทานแต่พอประมาณ เพราะกระเจี๊ยบเขียวนะคะ มีฤทธิ์เป็นยาระบาย หากรับประทานมากเกินไปอาจทำให้ถ่ายท้องได้ค่ะ เมล็ดกระเจี๊ยบเขียวที่เริ่มแก่หรือเมล็ดแก่นะคะ จะมีสารพิษที่มีผลต่อระบบประสาทค่ะ คือกอสซิพอลร่วมกับโปรตีนในเมล็ดค่ะ ดังนั้นนะคะ จึงควรระมัดระวังอย่างยิ่งในการนำมาใช้ประโยชน์ค่ะ ในการควบคุมคุณภาพนะคะ ไม่ได้มีรายงานไว้ค่ะ สุดท้ายนะคะคือวิจารณ์สรุปและข้อเสนอแนะค่ะ จากการศึกษาเชิงประจักษ์คณะผู้จัดทำมีข้อคิดเห็นว่ากระเจี๊ยบเขียวนะคะ มีประโยชน์ในการรักษาและป้องกันการเกิดแผลในกระเพาะอาหารได้ค่ะ และยังเป็นสมุนไพรที่สามารถหาได้ง่าย เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย จึงเหมาะแก่การนำมาศึกษาวิจัยและ พัฒนาเพื่อเป็นประโยชน์ต่อในอนาคตค่ะ ก็เป็นอย่างไรบ้างคะ เราได้รู้จักข้อดีของกระเจี๊ยบเขียวในการรักษาโรคเกี่ยวกับกระเพาะอาหารไปแล้วนะคะ หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย หากเกิดข้อผิดพลาดประการใดนะคะ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ